สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Parn ช่องที่จะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งของโลกเรา คุณเคยสงสัยไหมว่าประวัติศาสตร์ที่เราเรียนกันมา อาจจะจะยังไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด มีการค้นพบมากมายที่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความจริง บางสิ่งชวนให้เราตั้งคำถามว่าโลกของเราอาจมีเรื่องราวที่ถูกลืมไป หรือซ่อนเร้นจากสายตาเรามาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก สิบ การค้นพบทางโบราณคดีที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ บางอย่างอาจทำให้คุณต้องอึ้ง และบางสิ่งอาจท้าทาย ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับ อดีต ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย หนึ่ง การค้นพบสุสานของทูตังคามุน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นักโบราณคดีชาวอังกฤษ ฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ พบสุสานของฟาโรห์ทูตังคามุน ที่เกือบจะถูกทำลาย สิ่งที่พบภายในสุสานเต็มไปด้วยสมบัติและของใช้ต่างๆ ที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตและการปกครองของฟาโรห์หนุ่ม การค้นพบนี้ทำให้โลกได้เห็น ความเจริญรุ่งเรืองของอียิปต์โบราณ และเปิดเผยการฝังศพที่ซับซ้อนของชาวอียิปต์ การค้นพบนี้ถือเป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ สอง ม้วนหนังสือทะเลเดดซี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชาวเลี้ยงแพะคนหนึ่งพบถ้ำใกล้ทะเลเดดซี และพบม้วนหนังสือโบราณที่ถูกขนานนามว่า ม้วนหนังสือทะเลเดดซี ม้วนหนังสือเหล่านี้เขียนระหว่างปี หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลถึง เจ็ดสิบ ปีหลังคริสตศักราช และรวมถึงส่วนของพระคัมภีร์ฮีบรู ซึ่งให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพิธีกรรมและประวัติศาสตร์ของศาสนายูดาห์ในช่วงเวลานั้น การค้นพบนี้เป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ สาม พีระมิดแห่งกิซา พีระมิดแห่งกิซาคือสัญลักษณ์ของอารยธรรมอียิปต์โบราณที่ยิ่งใหญ่ สร้างขึ้นเมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีก่อน โดยยังคงเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกโบราณ เทคนิคการก่อสร้างที่แม่นยำ การจัดวางที่สัมพันธ์กับดวงดาว และการเป็นสุสานของฟาโรห์ที่ยังคงเป็นปริศนาที่น่าสนใจสำหรับนักโบราณคดี การค้นพบห้องฝังศพและทางเดินที่ซ่อนอยู่ภายในพีระมิดใหญ่ของกิซา ยังคงท้าทายความเข้าใจเกี่ยวกับวิศวกรรมโบราณของมนุษย์ สี่ เมืองโบราณปอมเปอี ในปี เจ็ดสิบเก้า หลังคริสต์ศักราช ภูเขาเวสุเวียสระเบิด ทำให้เมืองปอมเปอีของโรมัน ถูกฝังอยู่ใต้เถ้าถ่านและลาวา การค้นพบซากเมืองปอมเปอี ในศตวรรษที่ สิบแปด ทำให้เราได้เห็นภาพชีวิตประจำวัน ที่ยังคงเก็บรักษาไว้โดยอาคารต่างๆ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง และแม้แต่การหล่อแบบของคนที่ติดอยู่ในเหตุการณ์การระเบิด ช่วยให้เราเข้าใจสังคม การเมือง และวัฒนธรรมของโรมันโบราณได้อย่างลึกซึ้ง ห้า หินโรเซตา การค้นพบหินโรเซตาในปี หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า โดยทหารฝรั่งเศส ในระหว่างการเดินทางของนโปเลียนในอียิปต์ ถือเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจอักษรภาพอียิปต์โบราณ หินนี้จารึกพระราชกฤษฎีกาในสามภาษาคืออังกฤษ อักษรภาพอียิปต์ และอักษรเดโมติก นักวิชาการชองฟรองซัวชองโปลิยง ใช้หินโรเซตานี้ในการถอดรหัสอักษรภาพ ทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของอียิปต์โบราณมากยิ่งขึ้น หก เมืองโบราณมาชูปิกชู มาชูปิกชูเป็นเมืองโบราณของชนเผ่าอินคา ที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาแอนดีส ประเทศเปรู เมืองนี้ถูกค้นพบอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด โดยนักโบราณคดี ไฮรัมบิงแฮม และถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของโลก การค้นพบนี้เปิดเผยวิธีการสร้างเมืองอที่ใช้ความชำนาญทางการก่อสร้าง และภูมิศาสตร์เพื่อปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ และภูมิประเทศที่สูงชัน การค้นพบนี้ทำให้เราเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับอารยธรรมของชนเผ่าอินคา เจ็ด หินสโตนเฮนจ์ สโตนเฮนจ์เป็นวงกลมของหินขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในประเทศอังกฤษ และเป็นหนึ่งในโบราณสถานที่ลึกลับที่สุดในโลก การค้นพบนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ และนักโบราณคดีต่างสงสัยถึงวิธีการสร้าง และวัตถุประสงค์ของมัน หลักฐานบ่งชี้ว่ามันอาจจะใช้สำหรับการสังเกตดวงดาว หรือพิธีกรรมทางศาสนา การค้นพบนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายการศึกษาของโลกโบราณ แปด แหวนคาน่าจากเมืองอัสซีเรีย การค้นพบแหวนคาน่าที่เมืองอัสซีเรีย ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ถือเป็นการค้นพบสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญจากอารยธรรมโบราณของอัสซีเรีย แหวนเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุที่หายาก และมีสัญลักษณ์ทางศาสนา หรือทางการเมืองที่มีความหมายลึกซึ้ง การค้นพบนี้เปิดเผยข้อมูลใหม่ เกี่ยวกับชีวิตและศาสนาของชาวอัสซีเรียโบราณ เก้า ถ้ำอันทามิรา การค้นพบถ้ำอันทามิราที่มีภาพวาดบนผนังที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป ช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตและความเชื่อของมนุษย์ในยุคหิน ภาพวาดเหล่านี้ที่แสดงภาพสัตว์และสัญลักษณ์ต่างๆ ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ สามหมื่นหกพัน ปีก่อน การค้นพบนี้ช่วยยืนยันการใช้ภาพในการสื่อสาร และแสดงถึงความสามารถทางศิลปะของมนุษย์ยุคหิน สิบ การค้นพบเมืองอิสราเอลโบราณ การขุดค้นในอิสราเอลพบเมืองโบราณที่มีการวางผังเมือง และสิ่งก่อสร้างที่ซับซ้อน ซึ่งทำให้เราเข้าใจถึงวัฒนธรรม และสังคมในยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะการค้นพบการใช้เครื่องมือ และอาวุธที่มีความเฉลียวฉลาด เมืองนี้ให้ข้อมูลที่สำคัญในการศึกษา เกี่ยวกับการเติบโตและการพัฒนาของอารยธรรมโบราณ การค้นพบทางโบราณคดีเหล่านี้ ไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจอดีตของมนุษยชาติ แต่ยังทำให้เราตระหนักถึงความลึกลับและความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมที่เคยรุ่งเรือง ทุกหลักฐานที่ถูกเปิดเผย เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ที่เติมเต็มเรื่องราวของประวัติศาสตร์ และยังคงมีอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบในอนาคต คุณคิดว่าการค้นพบครั้งต่อไปจะเป็นอะไร คอมเมนต์มาบอกกัน แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม Mr.Parn ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป